สวัสดีค่ะทุกคน ข่าวดีสำหรับแฟนบอลนาโปลี เพราะลูกาคูใกล้จะกลับมาแล้ว อันโตนิโอ คอนเต้ ผู้จัดการทีมนาโปลีได้ออกมาใบ้ว่า โรเมลู ลูกาคู อาจจะหายจากอาการบาดเจ็บ และกลับมาลงสนามในการแข่งขันเซเรียอากับคาลยารีลูกาคู พลาดการลงเล่นให้ทีมชาติเบลเยียม เนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่ความมุ่งมั่นในการฟื้นตัวของเขาเริ่มเห็นผลแล้ว คอนเต้ชื่นชมความทุ่มเทของลูกาคู และบอกว่าเขามาซ้อมทุกวัน แม้ในวันที่ไม่มีการฝึกก็ตาม แม้จะมีความคืบหน้า แต่คอนเต้จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าลูกาคูพร้อมลงสนามหรือไม่ หลังจากการฝึกซ้อมอีกสองครั้ง แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ควิชา ควารัตสเคเลีย อีกหนึ่งนักเตะสำคัญของนาโปลี ก็กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติพร้อมอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า การลงเล่นกับคาลยารียังไม่แน่นอน คอนเต้จะประเมินความฟิตของเขาในการฝึกซ้อมที่จะถึงนี้ ติดตามข่าวสารกันต่อไปนะคะ และขอให้ลูกาคูหายทันลงสนาม